สองวิธีหัดปอกสับปะรดง่ายๆสำหรับมือใหม่นะคะ เดี๋ยววันนี้แค่เลมีสองวิธีมาฝากกันค่ะ แต่ก่อนจะไปรับชมคลิปวิดีโอก็ฝากกดติดตามให้กับทางช่องของแค่เลด้วยนะคะ ค่ะ การปอกสับปะรดเนี่ยไม่ใช่ง่ายนะคะ มันสับปะรดไม่ได้เหมือนผลไม้อื่นที่ปอกเปลือกแล้วจะกินได้ ในตัวของสับปะรดเนี่ยเขาจะมีตาสับปะรดด้วย ซึ่งมันจะแข็งมากๆ แค่เลเคยทานโดน มันคันปากด้วยนะคะ นอกจากมันจะแข็งเนาะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ การปอกมันก็จะปอกยากถ้าเราไม่รู้เทคนิคค่ะ แต่สำหรับคลิปนี้นะคะสำหรับมือใหม่เลยน้องๆนะคะ หรือว่าหลายๆท่านนะคะที่หัดปอกนะคะ ปอกด้วยวิธีนี้รับรองง่ายมากๆค่ะ ขั้นตอนแรกต้องนำสับปะรดนะคะ ไปล้างน้ำทำความสะอาดให้เรียบร้อย ก่อนจะปอกสับปะรดทุกครั้งต้องล้างก่อนนะคะ เพราะว่าเพราะว่าสับปะรดเปลือกมันไม่สะอาดกว่าจะถึงมือเราผ่านมาหลายขั้นตอนมากๆนะคะ เมื่อล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วขั้นตอนถัดไปเราก็จะใช้มีดคมๆค่ะ ตัดหัวตัดท้ายสับปะรดออกให้เรียบร้อย สับปะรดลูกนี้สีเขียวเหมือนจะเปรี้ยวนะคะ แต่ว่าแค่เลทานแล้วมันหวาน จากนั้นก็ผ่ากลางแบ่งเป็นสองชิ้นแบบนี้ค่ะ ชิ้นแรกเดี๋ยวเราจะหั่นวิธีแรกนะคะ ให้เพื่อนๆสังเกตตรงตาเขาละค่ะ เขาจะเป็นยาวๆแบบนี้ จากนั้นให้ใช้มีดนะคะ หั่นลงไปได้เลยตามตาเขานะคะ หรือว่ากดลงไปตรงร่องนี้ได้เลย มีดจะต้องคมนะคะ ถ้ามีดคมเนี่ยจะปอกง่ายมากๆค่ะ อีกแถบหนึ่งเสร็จแล้วนะคะ เราก็กลับด้านมาทำอีกแถบหนึ่ง อีกแถบหนึ่งเราก็จะเห็นตรงตาร่องๆยาวๆนี้เหมือนกันนะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะสำหรับการหั่นสับปะรดในวิธีที่หนึ่งนะคะ เวลาจะทานก็หยิบออกมาทีละชิ้นค่ะ สามารถกัดทานได้สบายๆเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ ง่ายไหมคะวิธีที่หนึ่ง ในส่วนชิ้นที่เหลือนะคะ ก็จะมาปอกวิธีที่สอง วิธีที่สองนะคะ เราจะทำการแบ่งชิ้นแบบนี้ค่ะ หัวไม่ใหญ่มากนะคะ ก็ได้สักประมาณสี่ชิ้นค่ะ วิธีนี้เหมาะสำหรับคนที่ไม่กินแกนสับปะรดนะคะ เราก็ค่อยๆใช้มีดนะคะ ปาดตรงแกนสับปะรดตรงนี้ออกให้หมดเลยค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะทำการหั่นแบบนี้ค่ะ หั่นอย่าให้ถึงเปลือกเขานะคะ ให้เป็นชิ้นๆแบบนี้ได้เลย เสร็จเรียบร้อยค่ะ เวลากินก็บิออกมาทีละชิ้น หักออกมาทีละชิ้นนะคะ ง่ายมากๆเลยค่ะ สองวิธีในการหั่นสับปะรดนะคะ มือใหม่ที่ปอกไม่เป็นแค่ดูคลิปนี้ก็ทำเป็นแล้วค่ะ เพื่อนๆถนัดวิธีไหนก็ปอกวิธีนั้นนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชม สวัสดีค่ะ